สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่ชม เอฟ ซี ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ มีหลายๆคน มีหลายๆคำถาม มีหลายๆโมเมนต์ที่ได้ไปเปิดไปเจอไปอ่านเนาะในหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นช่องใดก็ช่าง ทุกคนจะบอกคำเดียวกันว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไผ เป็นหยังวาจาน้องคือจั่งศักดิ์สิทธิ์แท้ เป็นหยังเว้าอิหยังขึ้น บ่ว่าสิเว้าลอยหรือบ่ลอยก็ช่าง ช่วงใดที่นางเว้าแบบบ่ได้คิดอิหยังน่ะ มันจะมักเกิดขึ้นตลอด ก็สิมีหลายๆคนตั้งคำถามว่า อุ๋งอิ๋งเป็นไผมาเกิดกันแน่ หาที่ที่แน่ๆอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งพี่น้อง อ่า อีหลาก็เป็นคน เป็นคนมีบุญก็เว้าเว้าง่ายๆน้องเป็นคนมีบุญมาเกิดคือนึ่งนางก็ตามที่แม่หน่อยเว้าเนาะ ตอนที่เกิดใหม่ๆแม่หน่อยสลบไปตั้งหลายมื้อ อันนี้คือข้อมูลที่เคยได้ยินมาเนาะ แล้วก็อ่าแต่น้อยๆก็ชอบทำบุญไปวัดไปว่านี่จะแต่งโตใส่ผ้าถุงผ้าหยังเป็นเด็กน้อยที่แบบชอบทำบุญมาแต่น้อยกับแม่หน่อยเนาะ แล้วก็เป็นคนที่อ่ามีอิหยังพิเศษหลายๆอย่างสำหรับอุ๋งอิ๋ง คือน้องเว้าอิหยังตั้งแต่แม่หน่อยที่เคยเว้าบอกกับแม่ว่าหนูสิเฮ็ดให้แม่สำบายหนูสิเฮ็ดให้แม่หยังสุดท้ายก็เป็นจริงแล้วแล้วหลายๆเรื่องที่ผ่านมากับชีวิตน้องนี่คืออ่าถ้านางเว้าอิหยังนี่มันมันมันมักเป็นจริงโดยเฉพาะโดยเฉพาะตัวเลขเนาะ อันนี้บ่ได้บ่ได้ถือบ่ได้แนะนำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เชื่อนะ แต่ให้ให้ใช้วิจารณญาณฟังเอากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมือนบ่เกิดอยู่ดิสิมีหลายๆคนเอาของมาแก้บน แก้บนอีหยังอุ๋งอิ๋งบ่แม่นแม่หมออุ๋งอิ๋งบ่แม่นอ่า อีหยังล่ะ อุ๋งอิ๋งเป็นคนธรรมดา แต่ว่าส่วนมากไปงานต่างๆ ผู้นั้นเอาฝากมาแก้เด้อฝากให้พ่อยุทธพ่อหยังว่าได้บนได้อีหยังไว้กับอีหลาคือเว้าเกินๆกับอีหลาแล้วมันได้สมปรารถนาจังซี่แหมพี่น้อง เขาถึงว่าอุ๋งอิ๋งเป็นอีหยังดังคลิปต่อไปนี้ คุณแม่กำนันเอาเงินมาไล่เงินหมื่นมาให้อุ๋งอิ๋งย้อนหยังเอาไปเบิ่งกันพี่น้อง
เพิ่นบนน้องอุ๋งอิงไว้เพิ่นว่าเพิ่นขอหลานแฝดแล้วเพิ่นก็ได้หลานแฝดนะคะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ บ่เคยเห็นมาไล่แนวนี้จักเทื่อ จับได้ค่ะ
สะออนเพิ่นแห้งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนี่ วันนี้เพิ่นเอามาลัยมาให้หนึ่งหมื่นบาท
คือใจ สิขาด
โอ้ยจะเป็นข่อย
ได้แค่ แต่บ่ได้ห่วง
ข่อยอยากร้องไห้เด้
อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวง
แค่นี้จะเป็นมวนแห้งนะพี่น้อง
บ่ส่งกลับมาอุตส่าห์พอ
เจ้ายิ้มหันมาหาข่อยที่ไหนได้
คือบ่เคยสัมผัสเรียนผู้แค่บุญพลา เจ็บคนด้วยความเจ็บกินน้ำด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าเนี่ยเด้
เออ ได้หลานหนึ่งเดือนหลานผู้หญิงหลานแฝดดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปลงคลิปให้
อจ้า ชาติหนึ่ ง
เข้าไปชมคุรีวีระศรีสะเกษนะคะ ช่องนี้ ลูกคิดบอโจจ้า
อยู่บ่ถ้าเธอพอใจบ่นัวทำแพ้อีก
นี่ล่ะบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ บ่ บ่ บ่เกิดกับเจ้าของมันก็บ่รู้เนาะ สำหรับคนที่เกิดกับเพิ่นแล้วหลายๆคนที่ผ่านมาก็เคยเห็นแล้วก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็สิมีแม่ทางอ่าสุพรรณบ่หรือทางใดบนเอ่ยขายที่อันนี้ถ้าจำบ่ผิดนะบ่แน่ว่าแม่คุณแม่เพิ่นคนทางบ่แม่นทางภาคเฮาก็แล้วกันเป็นทางสุพรรณหรือทางใดนี่แหละถ้าจำบ่ผิดเอาเงินแสนมาให้อุ๋งอิ๋ง ตอนนั้นแสดงอยู่กรุงเทพ น่าจะเป็นเขตจตุจักรครับจำบ่ผิด เพราะว่าเราเราขายที่ได้ก็คือเราเบิ่งจั่งซี้แล้วเราก็เว้าไปบนไปเออให้แม่ขายของให้ขายที่ได้ได้อีหลีแล้วเอาเงินแสนมาให้ ผู้ใดได้ติดตามอุ๋งอิ๋งหรือว่าติดตามเนี่ยสิรู้ดี สำหรับคนที่เอ่ยขึ้น บ่ว่าสิขายอิหยังก็ช่างขายบ่ได้อิหยังบ่ผ่านขอแต่เอ่ยถึงอุ๋งอิ๋งคาถาอุ๋งอิ๋งผู้ใดติดตามนางมาจะรู้ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้ออันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อของไผของมันดังแม่กำนันเพิ่นนี่ล่ะ อยากได้หลานแฮงบ่ได้ไปไสก็บ่ได้มาขอนำอุ๋งอิ๋งได้แฝดพร้อมพี่น้องเอาบัดจนได้เอามาลัยมาให้เอาคิดเบิ่งเขาเจ้าหลายหลายคน เอฟ ซี ก็ หลายหลายคนหลายๆที่ว่าอ้าวอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเด้ อีหลาเป็นไผมาเกิด แต่ที่แน่ๆคือนางสะสมบุญมาแต่ชาติที่แล้วนางอาจจะสะสมบุญมาหลายพอมาชาตินี้นางก็มาสะสมต่อ นางชอบทำบุญทำทานเฮ็ดแต่สิ่งดีๆได้มาแบ่งปันได้มาแบ่งปัน ตอบสนอง เอฟ ซี ทุกคน อย่างงวดที่แล้วก็เห็นมาแล้วเจ็ดสองผู้ใดเห็นเป็นสามสี่อยู่ซื่อๆบอกเจ็ดสองมันอัศจรรย์ใจบ่พี่น้อง เอ้า เว้าขึ้นมาได้จั่งใดว่าเจ็ดสองข้อยยังงึดอยู่ฮอดคลิปที่สามที่ข้อยเว้าถึงนางนี่ล่ะ พอกันใช้ก็จนงึด เอ้า ก็เห็นอยู่แต่เป็นเจ็ดสองแล้วบอกว่าไอ้สามสี่บอกว่าเจ็ดสอง จั่งซั้นแล้วพี่น้องถ้านางปากเว้าหยังออกมามันสิเป็นมันสิเป็นจั่งซี้อ่ะคลิปนี้เบิ่งดีๆก็มีเด้อ มื้อคืนนี่อีอีหล่าเว้าอิหยังขึ้นมาน่ะเอ้าบ่เจ้าฟังได้เบิ่งบ่ แปดศูนย์หนึ่งแปดอิหยังนั่น เราก็สิมีคลิปให้แบ่งยี่สิบพอกันใช้อันนี้การให้แบ่งสิบแบ่งหยังนี่ที่นางเผลอให้หรือว่านางหยิบให้อันนี้ก็สิแบบก็สิแม่นสำหรับตัวเลข แต่ว่าก็บ่ให้เชื่อบ่ให้งมงาย แล้วแต่ศรัทธาพวกเจ้าอยู่ที่บุญวาสนาไผมันเนาะอันนี้เฮาก็บ่ว่ากัน แต่เฮามาพูดถึงตัวเลข หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋ง มันเป็นจั่งซี้มาตลอดหลายๆทางหลายๆอย่าง เอาวันที่สิบสี่นางครบรอบสามปีพ่อแม่ เอฟ ซี โอนมาละให้เป็นสามแสนเป็นหลักสามแสนกว่า เอาพอวันที่สิบเจ็ด นางมาบอกเจ็ดสองเหมือนตอบสนองบุญคุณ เอฟ ซี ที่ให้ support นาง มันเป็นจั่งซี้แหมมันเหมือนเป็นการแบบจังประมาณนี้ อันนี้คิดเองนะเดี๋ยวแต่พ่อแม่ เอฟ ซี สิใช้วิจารณญาณในการอ่าฟังการชมแต่ว่าคิดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีบุญเป็นคนเว้าอีหยังขึ้นนางสิ มันสิเป๊ะแหม ศักดิ์สิทธิ์แล้วมันอยู่ในจิตสำนึกของเฮาเองว่าเฮาสิเชื่อนางได้ส่ำใดผู้ใดเชื่อบุญวาสนาหรือดวงสมพงษ์กัน ก็ได้โชคได้ลาภกับนางไปก็หลายแฮงก็เห็นเห็นอยู่เนาะอันนี้เฮาเอามาพูดถึงคุณแม่กำนันที่ ไปขอไว้ ได้อีหลีเอาบาดทีนี้ ก็เลยถามว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเดะ นั่นล่ะเนาะอ่านคอมเมนต์แล้วก็สิมีหลายๆคนมีแต่พลังบวกมีแต่ความคิดว่าอีหลาฮอดมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เว้าอีหยังแบบผู้ใดเว้าอีหยังลอยๆหรือเว้าอีหยังลอยไปหรือผู้ใดไปนี่ไปจับได้จับได้บายอีหลาจับได้บายน่ะ มันสิสำเร็จผลเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำอ่าฝากกดไลค์กดแชร์อ่าเนาะแล้วก็ไปตามเบิ่งอีหลาเอาถ้าถ้าสิว่าข้อยบ่เชื่อมาเจ้าไปย้อนเบิ่งเพิ่นเอา ตั้งแต่เพิ่นเข้ามาทีแรก จนมื้อนี้ล่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสวย แล้วก็ใจบุญสุนทานเหมือนเดิมกับครอบครัว น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ